สวัสดีเช้าๆครับวันนี้ วันนี้ก็จะพามา ทำเมนูนะครับ อ๋อมเนื้อ ใช้เครื่องในนะครับ เนื้อสวยๆ กับลาบนะครับ กินนำกันเด้อครับ เอฟ ซี จากอ้ายรุตคนเดิม วันนี้ก็เปลี่ยนสไตล์นะครับ หลังจากที่ ไปซื้อกินบ้างนะครับ ก็มาทำเองนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับวันนี้ วันนี้ก็จะทำเมนูนะครับ อ๋อมเนื้อ กับ ลาบเนื้อ นะครับ เอฟ ซี ทุกคนกินนำกันเด้อครับแซ่บๆ ครับหลังจาก ได้เนื้อมาแล้วก็เตรียมนะครับซอยหั่น ดอกจอกครับดอกจอก ดอกจอกงามๆผักขี้ริ้ว เสียดออมด้วยครับมัน ออมกับลาบ ออมเนื้อลาบเนื้อ คันแทนาดอกจอก ช่วงนี้ก็ซอยเนื้อกันนะครับ คันแทนาบางๆ ซอยบางๆนะครับ คันแทนา เนื้อยำบ่แหลก ก๊อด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 ยำ อาจมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ขออภัย เอฟ ซี ทุกคนด้วย กินลาบนะครับ กับอ๋อมเนื้อนำกันเด้อครับมื้อนี้ เอฟ ซี ผู้ใช้แรงงานทุกคนครับ ผู้อยู่ขอบผู้อยู่ไกล ตอนนี้ก็สิเป็นการหั่นเตรียมเนื้อไว้ก่อนนะครับ ส่วนเครื่องเคียงแม่ครัวเพิ่นก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว รอแต่สิต้มหม้อขึ้นกับลาบอย่างเดียวครับ ผ้าขี้ริ้วครับ โอ้ของแท้ดีครับ ขี้ยังเหลืออยู่ขออนุญาตไปล้างแป๊บนึงเด้อครับ ขี้เพียยังหลงเหลืออยู่มันว่าอยู่ในเมืองกรุงเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาเลี้ยงเขาหยังบ่นะ มันบ่คืองัวบ้านนอกมันสิกินหญ้าธรรมชาติแล้วมันสิแซ่บแรงกว่าอยู่ในเมืองหลวงแต่จั่งใดก็เป็นอาหารอีสานคือเก่าครับกินได้คือเก่าแซ่บๆมันเป็นของดั้งเดิมตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเราเป็นลาบซอยจุต้มอ่อมเนื้องัวส่วนมากถ้าเขาย่างเขาสิย่างแต่พวงนมกับย่างเสือร้องไห้ครับไปเฮ็ดน้ำตกเนื้องามๆครับเวลาซอยซอยไล่ขวางด้วยครับมันจั่งยำง่ายมันมีทางของการซอย เซียนซอยจุทั้งหลายเพิ่นจะรู้ดีอยู่ว่า ซอยด้านใด ตัวนี้ผมซอยใหญ่หน่อยหนึ่งเด้อครับ เพราะว่าสิแกงอ่อม ขั้นตอนนี้ก็สิเป็นการซอยเนื้อเตรียมเนื้อก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวลงหม้ออ่อมจะ เฮ็ดเครื่องปรุงอิหยังให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย งามๆแดงๆครับ นะครับหลังจาก เตรียม เนื้อ อ่อมเสร็จแล้วก็ สิมาสับลาบแล้ว ลาบผมสิเอาแบบละเอียดหน่อยนึงนะครับ สิเสียงดังกองเกียงเลยเด้อครับ กำลังก็เอาเลือด หยอดมีดน้ำนะครับเพื่อบ่ให้มันติด แต่พอดีเนื้อมันสดมันก็เลยบ่ติด อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ขออนุญาตซับเนื้อกันนะครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะไปวิธีการปรุงนะครับ คลิปนี้ก็ขอเป็นการเตรียมเนื้อนะครับ อ่าละเอียดพอแล้ว วางครับผม รอยเลือดเลือดแดงๆกับเพียของผม แซ่บกระดอกเลยครับ